สวัสดีค่ะ กำไรในฟินแลนด์มื้อนี้สิพาย่างมาเที่ยวเล่น มาเบิ่งดอกทิวลิปกำลังบานจ้ะ อยู่หม้องสวนเก่าล่ะค่ะ สวนเก่าครั้งที่มาที่แล้วนะ เพราะว่าครั้งที่แล้วมานี่ดอกไม้มันบ่ค่อยบานเนาะ แต่ว่ารอบนี้นะคะเบิ่ง พู้นไกลๆพู้นเป็นต้นดอกซากุระฟินแลนด์ นะคะเบิ่ง ดอกทิวลิปค่ะสวยๆเลยกำลังบานจ้ะ มันกำลังนี่เนาะ ถ้าเกิดว่าแดดออกนะคะ มันสิออกหลายสีมากเลย กำลังสวย เบิ่งนะคะพ่อ เป็นทิวยาวไปเลยนะคะพ่อ สวยค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้อง มันมีดอกไม้แบบว่า ถ้าดอกอันนี้ ถ้าดอกทิวลิปลงแล้วก็สิเป็นดอกไม้อีกพันหนึ่งขึ้นนะคะเนี่ย สิเป็นรุ่นนี้ขึ้นอีก เพิ่นสิ เพิ่นสิปลูกสลับกันค่ะ ปลูกสลับกันไว้ หมายถึงว่าดอกใดร่วงโรยก็ดอกนี้ก็สิขึ้นมาแทนปุ๊บเลยนะคะ เพิ่นเฮ็ดดีดี เพิ่นสิเอาอันระยะเวลาแบบใกล้ๆกันมาลงเด้อค่ะ ดอกนี้บาน ดอกนี้โรย ดอกนี้บาน ดอกนี้โรยอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ สวยๆเลยจ้ะ สิพาย่างเบิ่ง เบิ่งค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเที่ยวแถวทางยุโรปช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้แถวทางยุโรปกำลังเป็นตา ตาเที่ยวเด้อจ้ะ หน้าร้อนเข้ามาแล้ว ดอกไม้เมืองหนาว มีแต่งามๆเด้อจ้ะ มีแต่ชนิดงามๆ สิถ่ายให้เบิ่ง เบิ่งค่ะ บรรยากาศกำลังดีเลยจ้ะน่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน กำลังหนาว มาเบิ่งทางฝั่งนี้ค่ะ ครั้งที่แล้วมาบ่ทันได้บานนี่นะพี่น้อง เบิ่งดอก ดอกซากุระฟินแลนด์ พาไปเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งค่ะ เพิ่นจัดแต่ง เอ่อ แต่งสวนค่ะ นี่แต่สวยๆเลยเด้อพี่น้อง ดอกไม้ค่ะ หลายสี เบิ่งค่ะพี่น้องเป็นตาสะออนบ่จ้าเบิ่ง เพิ่นแต่ง เพิ่นแต่งงามงามค่ะ นี่เป็นสวนเป็นอิหยัง จักหน่อยหน้าหนาว หน้า หน้า โอ๊ย จักหน่อยหน้าหนาวซั้น หน้าร้อนเข้ามานี่ก็สวยเลยค่ะ เบิ่งดอกซากุระ ซากุระฟินแลนด์ งามจ้ะ แต่มันถ่ายบ่ค่อยเห็นปานใด เบิ่งค่ะ ฝนตกรินนิดหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ถือว่าหนาวจ้ะ เบิ่งค่ะ สิให้เบิ่งใกล้ๆ เพิ่นสิปลูกไว้แบบซี้เด้อค่ะ สลับกันไป มีหลายพันธุ์ มีหลายสีเด้อค่ะ งามงามพี่น้องเบิ่งดูล่ะ เบิ่งค่ะ เป็นตาสะออนบ่ เบิ่งคือจั่งหมากองุ่นน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แม่นเจ้าว่าบ่ คือบักองุ่นน้อย <laughs> เป็นตากิน อันนี้ก็สิเป็นดอกอีกแบบหนึ่งนะจ้ะ สีม่วงเหมือนกัน แต่ว่าสิทรงน้อยกว่าหน่อยหนึ่ง เบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นสิปลูกสลับกันไว้แบบนี้เด้อค่ะ มาเด้อค่ะผู้ใดอยากมาเที่ยวประเทศฟินแลนด์ตอนนี้กำลังงามเลยค่ะ เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศกำลังสวย ผู้ใดอยากมาเที่ยวเมืองนอกตอนนี้มาเลยเด้อค่ะกำลังงาม ทุกหม่องนะคะแถวยุโรปกำลังสวยทุกหม่องเลย เบิ่งค่ะ อันนี้มันดอกอิหยังน้อเนี่ย น่าสิเป็น ถ้าบ่หมากเชอร์รี่ก็น่าสิเป็น เป็นหมากแอปเปิลน้อยบ่น้อเนี่ย บักแอป แอปเปิลเชอร์รี่บ่บุนะคะบ่แน่ใจเด้อค่ะต้นน่ะ เบิ่งค่ะ ดอกคือผักติ้วบ่พี่น้อง เนาะ ดอกคือผักติ้วเนาะ ว่าจะว่า กำลังสวยเลยค่ะ บานเต็มต้นอยู่พุ่นน่ะจ้ะว่า เป็นตารูดไปซุปดีเนาะ คือดอกผักติ้วเนาะพุ่นน่ะจ้ะเจ้าว่าว่ะ สวยค่ะ นี่จ้ะนี่หม้องหม้องนั่งเล่นเด้อค่ะน่ะอันนี้เป็นสวนสาธารณะเด้อจ้ะน่ะค่ะ สวยแรงเบิ่งดอกมัน บาน ฝนรินนะคะ บรรยากาศมื้อนี้น่ะฝนริน เบิ่งค่ะ ดอกซากุระของฟินแลนด์ <laughs> อยู่นี่มันก็ขึ้นนะคะ ดอกสีม่วงๆสวยสวยค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งเด้อจ้ะ กำลังบานแต่ก็บ่ทันได้บานเต็มที่เด้อค่ะ นะคะ แม่นเบิดเลยเด้อจ้ะค่ะ เห็นไหมคะแม่นเบิดเลยเด้อค่ะ สวยๆเลยค่ะ หม้องเก่าเด้อค่ะหม้องครั้งหม้องสวนที่แล้วที่สาวไก่พามาเบิ่งน่ะค่ะ แต่ว่าครั้งมาที่ครั้งที่แล้วน่ะมันดอกซากุระยังบ่ทันได้ออกเด้อค่ะ เบิ่งเด้อค่ะผู้ใดอยากมาเที่ยวเมืองนอกมาเด้อพี่น้องเพี้ยช่วงนี้กำลังงามเลยค่ะ สวยค่ะ อันนี้บานบ่ทันได้เบิดอยู่เด้อนะคะเนี่ยกำลังมันกำลังออกเนาะ เบิ่งค่ะ จั่งสิให้เบิ่ง เบิ่งนะพี่น้องค่ะสวยเด้อค่ะ ตอนนี้ดอกไม้เมืองหนาวก็เริ่มออกหลายแล้วเด้อจ้ะเบิ่งค่ะ เมื่อกี้ดอก เมื่อกี้ดอกสีม่วง ตอนนี้มันเป็นดอกสีขาวค่ะ ดอกสีขาวนี่ก็กำลังเกิดก็บ่ทันได้ใหญ่เด้อค่ะเนี่ยกำลังหัวแตกกอ ตอนนี้หัวจะแตกกอเด้อค่ะเบิ่งค่ะ ดอกมันเป็นตาฮักตาฮักพี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่งใกล้ๆจ้ะ ดอกมันสิเป็นแบบเม็ดน้อยๆตะเปาะตะแป่ง อันนี้สีขาวเด้อค่ะ สีขาวหัวแต่แตกพี่น้องเดี๋ยวสีม่วงเริ่มโรยแล้วสีขาวก็จะขึ้นมาแทนอีกค่ะ เพราะว่ากำลังสิพะเยาะพะแยะเบิ่งกอแตกกอเบิ่งซิเดี๋ยวก็จะให้เบิ่งใกล้ๆกอมันนะคะเดี๋ยวเบิ่งเห็นบ่ถ้าเอาหัวมันไปปลูกมันก็สิแตกแบบซี้เด้อค่ะพี่น้องนี่สวยๆเลยเบิ่งค่ะเบิ่งดอกมันเบิ่งแดดมันบอกถ้าแดดออกมันก็สิงามอยู่เด้อค่ะสิให้เบิ่งดอกใกล้ๆเลยค่ะ สวยบ่คะพี่น้อง ดอกมันจะเป็นจีบอ่อนๆน้อยๆเด้อค่ะเห็นบ่เป็นดอกสีขาวก็มีนะคะบ่แม่นเป็นแต่ดอกสีม่วงนะคะเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ งามบ่ค่ะ ข้างล่างแม่นเบิดเลยเด้อค่ะว่ะโอ้ข้างล่างไปนะคะฝนรินนะคะเนี่ยพี่น้องฝนริน อากาศซุ่มเย็นนี่ค่ะบรรยากาศรอบๆพี่น้องถ้าฟินแลนด์ร้อนร้อนตลอดปีคือสิดีนะคะพี่น้องเนี่ยสวยสวยเบิ่งค่ะเบิ่งจ้ะถ้าผู้ใดมาเที่ยวช่วงเวลานี้บ่ผิดหวังเลยเด้อค่ะบ่ว่าประเทศใดก็ตามแถวยุโรปนะคะงาม ช่วงนี้ดอกไม้กำลังออกมันก็สิงาม บรรยากาศก็สิดีแหน่เด้อค่ะพี่น้องอือฮึค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์ดอกนาเด้อค่ะเบิ่งเด้อค่ะกลีบดอก ดอกสวยมากค่ะงามบ่คะพี่น้องพันธุ์นี้งามเนาะนะคะพันธุ์นี้มันเป็นพันธุ์ดอกหนาเด้อค่ะสิให้เบิ่งใกล้ๆเลยค่ะพี่น้อง ดอกหนาค่ะ สวยสวยเบิ่งพันธุ์มันเด้อค่ะว่ะพระเจ้าว่างามบ่อันนี้พันธุ์ดอกหนาเด้อค่ะ มันมีดอกหนากับดอกบาง อันนี้มันสิเป็นทรงหนา อันนี้ดอกสีขาวเด้อค่ะ เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ดอกสีขาว เพิ่นสิปลูกสลับแซมกันไว้เด้อค่ะ สีขาว สี สีเหลืองอยู่นำกันนะคะเนี่ย นะคะ มัน มันสิเป็นพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งที่แบบว่าเป็นดอกกลีบบางก็มีเด้อจ้ะนี่มันสีเหลืองนี่ดอกกลีบหนา อันเมื่อกี้นี่เป็นดอกเป็นพันธุ์เดียวกันนะคะ แต่ว่ามันหั้งอันนั้นเป็นกลีบหนา อันนี้เป็นกลีบบางค่ะเห็นบ่ เมื่อกี้กลีบบางสิมีแต่สีขาว อันนี้สีเหลืองค่ะ เห็นบ่คะพี่น้อง สวยบ่คะ อันนี้เป็นหัวด้วยจ้ะเนี่ย อันนี้เป็นทิวลิปค่ะ ทิวลิป ทิวลิป อันนี้นี่ค่ะ เป็นตระกูลเดียวกันกับทิวลิปนะคะ มาซื้อออกก่อน ดอกนี่ดอกเหลืองๆนี่ อันนี้ถ้าผู้ใดสนใจซื้อมาเด้อค่ะ มีภาษาฟินภาษาอังกฤษให้ เบิ่งค่ะ สิพาเบิ่งดอกทิวลิปสีแดงจ้าบัดทีนี้ แดงสดเลย งามบ่คะพี่น้อง ตาสะออนบ่จ้าพุ่นน่ะ ใส่เบิ่งใกล้ๆ แต่ว่าในโทรศัพท์กับรูปจริงก็บ่รู้ว่ามันสิคือกันบ่นะ แต่ว่าตัวแท้น่ะสวยสวยค่ะพี่น้อง ดอกตะปองตะแปงสวยนะคะ อืมจ้ะ เบิ่งค่ะ สิพาย่างมาเบิ่งดอกไม้หม้องนี้อีกดอกหนึ่ง เบิ่งค่ะว่าเพิ่นจัดสวนงามบ่คะพี่น้องค่ะ เพิ่นเฮ็ดงามๆนะจ้ะค่ะ เห็นบ่ เบิ่งจ้าเพิ่นจัดสวนงามๆเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งกว้างๆ เบิ่งค่ะ ต้น ต้น ต้นนี้เพิ่นเฮ็ดดีดีจ้ะ เพิ่นตัดเพิ่นแต่ง เพิ่นแต่งให้มันสวยงาม อันนี้มันชื่ออิหยังก็บ่รู้เด้อค่ะ สาวไก่ก็บ่รู้จักชื่อมันเด้อจ้ะ แต่ว่ามันสวยสวย เบิ่งค่ะ ให้เบิ่งใกล้ๆ ดอกมันใกล้ๆ จ้ะ ว่ะ เบิ่งบรรยากาศข้างล่างเลยค่ะ พาลูกมาย่างเล่นแต่ว่าเลาไปก่อนแล้วค่ะ เลาไปกับเพื่อนเลา สาวไก่ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งก่อน งามๆเลยจ้ะ บรรยากาศร่มรื่น ฝนกำลังตกด้วยนะคะพี่น้อง <laughs> เบิ่งนะคะพี่น้อง เบิ่งนะคะพี่น้อง งามบ่ค่ะแต่ว่าคนก็เริ่มมาหลายแล้วเนาะ อันนี้เป็น มื้อเช้านี้ให้เบิ่งนั่นคือพันธุ์ดอกบางนะคะ ดอกสีขาวน่ะ อันนี้คือดอกหนาแล้วค่ะเนี่ย เห็นบ่ อันนี้เป็นพันธุ์ดอกหนานะคะ งามงามเลยนะพี่น้องปรับพืชไปทั้งพุ่นเลยนะคะนะอันนี้เป็นพันธุ์ดอกหนานะคะ บานเต็มเลยนะคะพี่น้องค่ะงามบ่จ้า เบิ่งค่ะ อยากให้เห็นตัวแท้มากเลยนะคะพี่น้อง อยากให้เห็นแบบ แบบใกล้ๆเลยนะคะสวยอีหลีเด้อจ้ะน่ะ พยายามบ่ให้มันถืกเพิ่นเนาะ เบิ่งเด้อค่ะว่ะ โอ้งามบ่ค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งจ้าเบิ่งค่ะ ยิ่งผู้เจ้าเห็นใกล้ๆเด้อจ้ะงามงามเด้อค่ะเนี่ยประเทศฟินแลนด์ตอนใต้เด้อจ้ะนี่ ฟินแลนด์ตอนใต้ ดอกไม้กำลังออกค่ะพี่น้องค่ะ เขียวขจีไปเบิดเลยค่ะว่ะ งามๆค่ะงามๆ สะออนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเด้อล่ะ สิพาย่างเข้าไปทางใน แต่คนก็หลายหลาย สวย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  เอาแบบนี้ธรรมชาติ เบิ่งค่ะพี่น้อง งามบ่จ้ะ สิพาเข้าไปเบิ่งดอก voikukka ที่ว่ามันกินได้นะเด้อค่ะ อันนี้ต้นไม้ ใบไม้กำลังตก เบิ่งค่ะสิพาไปเบิ่ง voikukka เป็นดอกไม้ค่ะ แต่ว่าดอกไม้อันนี้มันกินได้เด้อจ้ะ เป็นผัก นะคะพี่น้องเนี่ย อันดอกเหลืองๆนี่เด้อจ้ากินได้นะคะเนี่ย ชื่อ voikukka งามบ่จ้ะ โอ้ยอยากให้พี่น้องมาเห็นเนาะค่ะว่างามอีหลี บรรยากาศก็กำลังดีเลยค่ะพุ่นน่ะ ถ้ามาเที่ยวยุโรปก็มาช่วงหน้าร้อนนี่เด้อค่ะเนี่ยค่ะ งามจัง เบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นว่าต้นอันนี้มันกินได้จ้ะ สิลองเก็บไปเบิ่ง มันแม่นอันที่แบบที่เขาว่าบ่นะพี่น้อง นี่ เขาว่ามันกินได้ <coughs> อุ้ยมันคือแข็งแท้ ถ้าไปเห็นมาอัดคลิปวิดีโอก็แสดงว่าไปบ้านเก่าแล้วเด้จ้ะ เขาบอกว่ามันกินได้ แต่ว่าสาวไก่บ่เคยกินนะคะ อันนี้คือเที่ยแรก เที่ยแรกที่สิกิน เขาว่ามันกินได้จักสิแม่นบ่แม่นดอกพี่น้อง ถ้าบ่เห็นมาอัดคลิปวิดีโอก็แสดงว่าแม่นแล้วเด้อค่ะ ไปบ้านเก่า ค่ะงาม สวยมวยนะคะ งามดี เบิ่งดอกอันนี้เด้อค่ะบ่เคยเห็นจักเทื่อ อ๋อที่เห็นเทื่อแรกเบิ่งเด้อพี่น้อง มันบ่ทันได้บานเด้อจ้ะมันกำลังตูมเปาะๆเป๊ะๆอยู่น่ะเห็นบ่ อืมค่ะมันคืองามแท้ แปลกดีเด้อค่ะเนี่ย ตรงที่สาวไก่มาย่างนี่คล้ายๆว่าเพิ่นเป็นแบบว่าเพิ่นเฮ็ดสวนแบบพันธุ์ไม้ต่างๆเด้อค่ะ เป็นพันธุ์ไม้ที่ว่าเขาเอามาสะสมแบบแปลกๆมาไว้เด้อค่ะ ไปแล่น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 
วิ่งวิ่งวิ่งเร็ววิ่ง
อ้าวพาลูกเขากลับเถอะฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วเด้อพี่น้องสิกลับบ้านแล้วเด้อจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ